เดี๋ยวมาให้ดูสไตล์ลำลองกันบ้างนะครับผมคู่นี้นะครับใช้เป็นหนังหนังนิ่ม นะครับสีแทน ร้อยไข่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ นี่ด้านหน้าตรงนี้นะครับช่างเนี่ยจะใช้มือร้อยนะครับ ทีละคู่ต่อคู่นะครับผมด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นสายสลับ นี่ครับ เลือกสีหนังสลับกันได้นะครับตรงนี้เป็นสีแทนตรงนี้สีน้ำเงินสีกรมสีขาวนะครับได้ตามใจชอบนะครับผมตัวพื้นนะครับเป็นพื้นนะครับยางดิบ นี่ครับเย็บรอบให้เรียบร้อยนะครับแข็งแรงแน่นอน อีกคู่หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นหนัง oil pit stop นะครับ นี่ครับผิวสัมผัสนะครับเป็นประมาณนี้เลยสวยมากนี่คู่นี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่สลับสีกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น นะครับ oil pit stop นะออกน้ำตาลนะครับตัวนี้เป็นน้ำตาลเข้มนะฮะตัดขอบตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับด้านหน้าจะใส่หน้ากากนะครับ เจาะหน้ากาก พื้นยางดิบนะครับ เย็บให้รอบเช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจอยากได้ รองเท้านะครับใส่ลำลองใส่ได้ทุกวันนะครับผมก็ ทักเข้ามาสั่งตัดได้นะครับติดต่อได้ที่หน้าโปรไฟล์แบรนด์ Long Baht นะครับผมสวัสดีครับ